เพื่อนๆหลายๆคนนะคะยัง สงสัยนะคะสงสัยว่าเฮ้ยกฎแห่งกรรมทำงานยังไงนะคะกฎแห่งกรรมคือกฎแห่งเหตุและผลค่ะ เมื่อเราสร้างเหตุดีผลก็ดีใช่ไหมอ้าวแล้วเวลาอารมณ์เสียหงุดหงิดอันนั้นแหละค่ะคือ นรกบนดินนะคะแต่ถ้าอยากอยู่สวรรค์บนดินคุณก็ต้องเป็นคนหนึ่งที่ยิ้มง่ายนะคะเอออารมณ์ดีง่ายหัวเราะง่ายเนี่ยคือคุณสร้างสวรรค์บนดินของคุณเองนะคะแต่ถ้า เกิดอาการหงุดหงิดหัวเสียหรืออะไรแบบนี้เพราะว่าเรายังไม่รู้เท่าทันสติของตัวเองนะคะนั่นแหละค่ะเป็นที่มาของการทำสมาธิทำสมาธิไม่ได้เป็นนั่งแบบเออลืมวันลืมคืนหรือแบบปิดวาจาอะไรแบบนั้นคือไปนั่งแบบไม่รู้นะว่านั่งเพื่ออะไรนะคะแต่เพื่อสุขภาพนี้ได้นะคะนั่งเพื่อเอ่อมีสติขึ้นก็โอเคนะคะแล้วนั่งเพื่อเก่งชีวิต พี่ธัญญานั่งเดี๋ยวนี้นั่งเพื่อเก่งชีวิตค่ะเจอปัญหาอะไรเราสามารถใช้สติของเราเนี่ยคือจะต้องมีสติก่อนนะคะเนี่ยเป็นกฎแห่งกรรมที่ทำงานทางเหมือนวิทยาศาสตร์เลยนะคะเพราะว่า เขาทดลองมาหมดแล้ว แล้วในด้านจิตวิญญาณเนี่ยคุณทุกคนมี guideline คือหัวใจของคุณเองนะคะไม่ต้องเชื่อนะที่ครูพี่ธัญญาบอกคุณไป search ดูได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นคลิปนิวรอนเขามาออกทางช่องสามด้วยนะคะแล้วก็ภาพยนตร์ The Secret ค่ะถ้าใครอยากเก่ง เก่งวิชาชีวิตคุณก็ต้องเป็นคนหนึ่งที่เก่งทำสมาธิ ห้านาทีสามครั้งนะคะเช้าเที่ยงเย็นก่อนนอนเนี่ยทำไปเลยค่ะห้านาทีคือทำให้เราคุณมีสติค่ะที่จะเลือกคิดเรื่องที่ตอบโจทย์ชีวิตคุณเพราะว่าอะไรอ่ะทำไมต้องคิดเรื่องที่ตอบโจทย์ถ้าไปคิดเรื่องคนอื่นมันตอบโจทย์เราไหมอ่ะไม่อันนั้นเราไม่ได้สร้างชีวิตเราแล้วเนาะเรากำลังไปยุ่งกับชีวิตคนอื่น <laughs> ก็เลยไม่มีเวลาสร้างชีวิตตัวเองนะคะเนี่ยกฎแห่งกรรมทำงานได้ง่ายมากก็คือกรรมใครกรรมมันนั่นแหละนะคะเป็นส่วนบุคคลนะคะแล้วก็ความสุขก็ส่วนบุคคลจริงๆคุณเห็นไหมหลายๆครั้งที่เราเห็นพ่อแม่พี่น้องคนรอบตัวของเราไปบูชาบูชานะคะคำว่าบูชาไปบูชาอะไรเนี่ยเราต้องบูชาหัวใจตัวเองนะคะไม่ต้องไปบูชาอะไรทั้งนั้นภายนอกนะคะหรือไปรอสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาให้พระพรนะคะเนี่ยพระเจ้ายังไม่ให้พระพรเลยฉันเลยดวงไม่ดีอันนี้คือเป็นคนที่ไม่ได้รับผิดชอบชีวิตตัวเองเนาะไม่ได้รับผิดชอบชีวิตตัวเองแล้วค่ะเอาชีวิตของตัวเองไปแขวนไว้กับรูปปั้นนะคะไปแขวนไว้กับอะไรก็ไม่รู้ แต่สิ่งที่ยิ่งใหญ่เลยคุณไปถามการนั่งสมาธิคือการจูนกับขุมพลังในตัวคุณค่ะในตัวคุณเนี่ยจะมี เขาเรียกว่าเหมือนคุณเป็นอวตารองค์หนึ่งของพระเจ้ามาเกิดนะคะคุณทุกคนคืออวตารองค์หนึ่งของพระเจ้ามาเกิดถ้าคุณตื่นรู้อย่างแท้จริงนะคะตื่นรู้ในตัวเองค่ะแล้วคุณได้เปิดดวงตาที่สามคือมีสติ ทำไมต้องนั่งสมาธิบ่อยๆจะทำให้คุณจูนกับ จิตใต้สำนึกจิตมหาปัญญาคือต่อมไพเนียลนะคะต่อมไพเนียลอยู่สมองซีก